นาทีครับผมอยู่ที่บ้านเกิดเหตุที่ดินสไลด์บ้านปางแกนะครับผมอยู่กับท่านนายก เทวราชด้วยนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งช้างครับขณะนี้เดี๋ยวสัมภาษณ์นิดนึงนะครับเพิ่งมาถึงฮะ เจ้าของบ้านชื่ออะไรครับ
ชื่อนางสาวศรีสุข ศิรนันทนุกุลค่ะ
ครับหลังเนี้ยบ้านหลังนี้อยู่กี่คนครับ
อยู่กันกับลูกสองคน
ลูกสองคน ลูกผู้ชายผู้หญิง
ลูกชายค่ะ
ลูกชายทั้งคู่เลย
คน
สองคนแสดงว่าอยู่บ้านหลังนี้อยู่สามคนนะ
อยู่กับลูกคนเดียว
ลูกหนึ่งคนตอนนี้ที่อยู่เนี่ย
กับแม่
แม่กับลูก
สองคน
หลังนี้ตอนนี้นอนหนึ่งสองคน
ค่ะ
เหตุเกิดเนี่ยที่เรามาดูกันเนี่ยเหตุดินสไลด์เมื่อไหร่เวลาไหน
เวลาตี 5
ตี 5นะครับตี 5เกิดขึ้นแล้วเรายังอยู่ในบ้านไหม
นอนอยู่ในบ้านเลยค่ะ
นอนอยู่มีใครบาดเจ็บไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะเสียหายอะไรมากไหม
ไม่มีอะไรเสียหายมาก
ไม่มีแต่บ้านพังหน่อย
ค่ะ
นะครับโอเคก็ท่านนายกท่านผู้ใหญ่ก็ทราบแล้วเดี๋ยวจะดำเนินการให้ความช่วยเหลือตามระเบียบที่ช่วยได้นะครับ
ค่ะ
โอเคครับ ครับโอเคครับนี่คือสภาพที่เรามาตรวจสอบและให้กำลังใจชาวบ้านด้วยนะครับแล้วก็ มาให้ทางหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะทางท่านนายกและผู้อำนวยการ ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับของ อบต.ทุ่งช้างเนี่ยก็เข้าทันทีดำเนินการเร่งด่วนต้องขอชมเชยและท่านผู้ใหญ่ด้วยเมื่อสักครู่ก็ ทำการแก้ไขปัญหานะครับเรื่องของสิ่งกีดขวางถนนนะครับไปได้ดีๆครับในระยะเวลา2 ชั่วโมงโดยใช้พลังมวลชน ประชาชนช่วยกันต้องขอขอบคุณนะอันนี้ก็เป็นการรายงานเพื่อทราบว่าสถานการณ์ในเรื่องของดินสไลด์เวลานี้ที่เกิดเหตุนั้นเราอยู่ระหว่างดำเนินการ ให้ความช่วยเหลือแล้วนะครับผมทวีศักดิ์ พุทธมรดกในอำเภอทุ่งช้างรายงานครับ โอเคจบก่อนไปดูต่อ
ตอนนี้ค่ะพอดีว่ามีเตียงดันแผ่นบล็อกไว้ค่ะยังรถพังที่ไม่มีเตียง
ศูนย์ข่าวภาคเหนือ 24northernnews เชียงใหม่ รายงาน